สวัสดีครับ Leo Top Gamer ครับคลิปวิดีโอนี้ครับเราก็จะได้รับการร้องเรียนจากผู้ใช้ Facebook รายหนึ่งครับที่นำโพสต์ของบุคอีกบุคคลหนึ่งครับมาแจ้งให้กับผมให้ผมอยากให้ผมทำคลิปช่วยเตือนว่าเขาคนนี้นะครับ อ่าในรูปแบบไป เขาคนนี้ไปเติมเพจ Free Fire กับช่อง YouTube ช่องหนึ่งและโดนโกงไม่เป็นท่านะครับ และการโกงนั้นเกิดขึ้นนะครับด้วยเงินราคาที่แบบว่าทางช่อง YouTube ช่องนั้นได้ไปนะครับไม่อาจสามารถตีเป็นมูลค่าได้ เราไปดูโพสต์นั้นกันครับที่โพสต์นี้ครับไม่ใช่คนนี้ครับที่มา พูดให้ผมฟังแต่ว่า ก็เป็นอีกคนหนึ่งซึ่งเขาไม่ประสงค์ที่จะออกคลิปนะครับแต่ว่าก็ต้องขออนุญาต Facebook คนนี้ด้วยนะครับเขาบอกว่าอย่าไปเติมผมเพิ่งโดนมาเก้าสิบบาทฟรีๆนะครับ ก็คือเขามีช่อง YouTube ช่องนี้นะครับอ่า เราจะไปตาม ดูกันต่อนะครับ ก็คือช่องนี้นะครับเขาอ่า บอกว่าน่าจะเป็นทางด้านของ คลิปนี้ที่ทำให้เขาโดนโกง นะครับเราจะไปฟังดูคลิปกัน
อ่ะก็ขอสวัสดีชาว Free Fire คนนะครับผมก็วันนี้นะผมก็จะมาสอนวิธีการเติมเพชรแบบโคตรคุ้มนะผมตอนนี้ผมก็มีอยู่ สี่ร้อยเก้า เพชรนะผมก็เดี๋ยวผมจะไปสอนวิธีการเติมเลยนะอ่ะก็ใครที่สนใจก็กดลิงก์ข้างล่างแล้ว หรือที่
มีการนะครับดัดแปลงเสียงไม่ให้ผู้สื่อถึงตัวตนได้นะครับดังนั้นมีการอัดเสียงนะครับ ดังนั้นเราก็จะไปตามดูต่อนะครับ เขาบอกว่าให้กดลิงก์ด้านล่างนะครับจะไปสู่เว็บนั้นนะครับอ่า ตามไปดูกัน ครับ โอ้โหเน็ตแม่งโอ้ยขออภัยความยาวครับเน็ตเร็วมาก มีเติม Roblox เติม Free Fire เติม อาร์ โอ วี นะครับเราจะไปดูที่เติม Free Fire ก่อนเข้าสู่เว็บ ราคาห้าสิบบาทสามร้อยห้าสิบเพชรเก้าสิบบาทแปดร้อยเก้าสิบเพชรหนึ่งร้อยห้าสิบบาทหนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบเพชรขนาดห้าสิบบาทมันก็คุ้มแล้วนะครับเก้าสิบบาทน่าจะคนนี้ครับที่เขาเสียไปเก้าสิบบาท ถ้ากี่เพชรนะแปดร้อยเพชรแปดร้อยเก้าสิบเพชรตีเป็นเก้าร้อยเพชรได้นะครับ ดังนั้นนะครับแต่ หากหลงเชื่อแบบนี้นะครับ เขาบอกว่าบริการในเพจสะดวกรวดเร็วปลอดภัยไม่มี refund นะครับอันนี้ขนาดเว็บนี้ทุกคนครับ มาดูเว็บนี้ซึ่งเว็บนี้เป็นเว็บของ Garena โดยตรงที่เขาสร้างขึ้นเองอะ ขนาดเรทของเขายังไม่ ถึงตัวนี้เลย ซึ่งอันนี้เขามาจากไหน ใช่ จี เอ็ม หรือเปล่าไม่ใช่ ถ้าเป็น จี เอ็ม จะต้องมีเขาก็ต้องรวมเข้ากับเว็บนี้ไปแล้ว แป๊บนึงครับ ซึ่งนะครับถ้าเป็น เว็บของเกมเขาก็ต้องรวมกับเว็บเมื่อกี้ไปแล้ว เขาต้องรวมกับเว็บนี้ไปแล้วนะครับซึ่งเว็บนี้เก้าสิบบาทเขาได้เพียงแค่สามร้อยเก้าเพชรเอง ส่วนอันนี้ แปดร้อยเก้าสิบเพชรดังนั้น ผมกล้าพูดเลยครับว่าเขาน่าจะเกรียนน่าจะโกงใครที่โดนเขาโกงอีกนะครับ พิมพ์บอกกันที่ใต้คอมเมนต์ได้ เขาบอกว่าระบบการเติมเงินเป็นอั่งเปา เป็นซอง wallet อันนี้ถ้าเป็นแบบนี้มันจะตามยากตามยากมากนะครับถ้าจะแจ้งความตามยากจริงๆ เขาบอกว่าเติมได้หนึ่งครั้งนี่ก็จะเป็นอีกช่องทางหนึ่งนะครับที่จะ เร่งเราให้เราเติมนะครับ และยังยังมีเรทอื่นๆอีกมากมายนะครับอีกประเด็นคือมันทำป้ายได้เนียนมาก ซึ่งนะครับเว็บนี้ ผมก็อยากจะคิดว่ามันอาจจะโกง นะครับซึ่งผมไม่ได้โดนเองผมก็เลยยังไม่การันตีว่าโกง ตัวนี้นะครับเว็บนี้เป็นเว็บของ เว็บนี้เป็นอ่าศูนย์เติมเกม ของ Garena ไปเลยเว็บนี้นะครับ ส่วนเว็บนี้มันมาจากไหนเป็นตัวแทนถ้าเป็นตัวแทน rate มันต้องใกล้ๆกับเว็บนี้อยู่แล้ว แต่ถ้าเว็บนี้เขาเอาเพชรมาจากไหนถ้าเป็นเพชรเถื่อนคุณก็จะโดน refund นะครับ คุณโดน refund แน่นอนดังนั้นเว็บนี้นะครับผมอยากจะ โกงนะผมว่าน่าจะโกง นะครับงั้นเราไปดู R อาร์ โอ วี กันไหม ลองดู อาร์ โอ วี กันหน่อย มันจะ rate มันจะเวอร์ไหม ใช่ไหม ซึ่งผมก็ทุกคนว่ามันเวอร์ไหม ถ้ามันเวอร์ก็พิมพ์บอกกันได้ครับเพราะผมยังไม่ค่อยมีความรู้ด้านของ อาร์ โอ วี สักเท่าไหร่ นะครับ เติมผ่าน Open ไอ ดี ดู Roblox หน่อย Roblox นี้จะต้องใช้ username และ password อันนี้เสียงโดนโกงอีกนะครับเวอร์ไหมทุกคน เวอร์ไหม ถ้าเวอร์ก็อย่าไปหาเติมนะครับ ถ้าอยากจะเติมนะครับไปเติมที่ อ่า <laughs> ขอขายของหน่อยก็แล้วกันครับไปเติมกับ Facebook ลิงก์ Facebook ที่ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับ ท้ายจบที่ขายของโอเคครับสำหรับคลิปนี้นะครับก็ต้องจบไว้เพียงเท่านี้นะครับก็ ใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามถ้าหากใครมีคนโกงที่น่าจะอันตรายอีกทักมาบอกได้ที่ Facebook ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัว ลาไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับบ๊ายบาย